สั่งไปละ
สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ Workpoint นะครับ ฮะ Workpoint นะครับ ก็คือ พากันสวอปเรียบร้อยแล้วทุกคนผ่านนะครับ แต่ว่ารอ คุณพ่อแหลมเราลืมเอาชุดมานำชุดเราอยู่รถคันดำแต่ว่าขึ้นรถคันขาวมา อุปกรณ์เราบ่ได้เอามานำนะครับ เหลือให้น้องนั่งแท็กซี่เหมาแท็กซี่เอาของมาส่งให้นะครับ ก็ทีมงานเราก็ แม่น อยู่พู้นแหล้วอยู่บ้านพระราม5ก็รอแล้ว รอให้เขาเอามาให้ ครับก็ตอนนี้ก็มีแต่ทีมงานเรา นะครับ เพราะว่า ผู้อื่นเพิ่นตรวจแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปข้างบนเบิดแล้วนะครับ คือทีมงานเราสวอปกันครบหมดแล้วนะครับ ผ่านหมดแล้วนะครับ
แต่จะไปเฮ็ดให้มัน
สวอปผ่านหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มามีก็มาแล้ว
ค่ะ คุณนัชนกค่ะ คุณธีรวัฒน์ค่ะ
เอาวัดคือเอิ้นดูแท้ วันนี้ก็จะเหลือทีมงานของ แมวล่านะครับ ทีมงานสาวน้อย เอาว่ารอชุดพ่อแหลมอยู่นะครับ โอ้ยปลุกลูก เป็นธุระให้แหน่เด้อมื้อนี้เด้อของมันหลายแนวหิ้ว เดี๋ยวสิมีตุบมีตับมีติบให้อยู่ดอก หิ้วของซอย ครับอันนี้คือภาพบรรยากาศ น้ำชีแห่งความหลังนะครับ เอาคือวางสั่น
ผัว เมียจน ก็เป็นเมียเป็นผัวกูลูก
สวัสดีน้องทูนครับ
พระแมวบองพระโอน
โอนมา
149 บาท
149
เมื่อคืนนี่ก็แกงไปแล้วนี้จักว่าสิแกงนี่ยังอีกได้
บ่ได้แกงบ่ได้แกง
โอ้วันนี้บ่ได้แกง
บ่ได้แกง สุกแล้วตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าว่าข่อยคือเป็นอันร้อนๆเปื่อยๆอ้ายว่าซั่น บ่เปื่อยจังได๋เขาแกงตั้งแต่กลางคืน
New Version เด้เป็นฟังเพลง
แม่น
New Version ซิงเกิลใหม่
แม่นเวอร์ชัน ก็สิโพดสิโพ
จักเพลงครับได้ฟังจักเพลงเมื่อคืน
หลายเพลง เทิง
อัลบั้มหนึ่งวะ
เออเทิงหายเทิงศูนย์ที่แรกก็ธรรมดาอยู่เด้อกู บัดเพิ่นศูนย์ก็
นี่กำลังอันนี้กำลังมั่นมันกำลังมั่นเลย
แม่นบ่ นะครับอาจารย์แม็กกี้ถือแคนมาพร้อมครับมื้อนี้นะครับ อาจารย์เอาแคนมาให้หยังครับ
เอามาถือครับ
โอ้ อาจารย์
ครับ
อันปากวัดผมก็เตะมาแล้วคันผมเตะปากอาจารย์นี่เป็นหยังบ่นี่
กระเจ็บเลยครับ
โอ้บ่
ครับ ทำนั่นดิ
อย่าเว้ากวนเด้อซั่นเอาลำมุกข่อยเด้อซั่นข่อยสิเตะเด้ ยัง3 2 1ยัง3 2 1โอ้ยคือบ่หงายล่ะ
โอ้เต็ดลืม
<laughs> ทีมงาน
พอจะตีนตำต้อง
เออเออเออเอา
ตีนตำต้องไต
มาขอติเป่าแคนให้
พอมาไตตำต้องตีนต้องต่อไฟต่ำผู้ฟังเอ้ย
มาขอติเป่าแคนให้เจ้าลำเด้อ
เอาเป่า อ่า
ฮะ
เป่าเป่า
เจ้าลำเด้อ
อ่า
เดี๋ยวจะเป่าแคนให้อาจารย์แม็กกี้ลำ
พ่อมาตีนตำต้องตีนตำต้องไต
ถือให้แน่ถือให้แน่
พ่อมาไตตำต้องตีนต้องไตตำ แล้วพ่อมาต้อยตำต้องตีนต้องต้อยตำ
เอาทำนองใดนี่
ขอนแก่น แล้วพ่อมาไตตับต้องตีนต้องต้อยตำจะโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลำ
พอเป็นโรคหัวใจกระเป๋าแห้งไร
ลำลำลำ
แล้วพ่อมาตีนตำต้องตีนต้องต้อยตำตีนก็ตำต้อยต้อยต้องตีนต้องต้อยตำผู้ฟัง
เอา
โอ้
ลำต่อไป
เพราะโอ้ยใครเป็นโรคหัวใจจะเป่าแห้งไร
ครบแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย
ข่อยบ่ทันไล่โน้ตอยู่
โอ้ยแต่สำนีก็พอแห้งแล้ว
เอาค่อยๆเอาค่อยๆ
คนชิงลุกเลย โอ้ย ฝ่าเอ้ย มาเป่าสูงแท้
เอาซ้ำไหน
เอาว่าซ้ำมาขันนี่ละต่ำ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 
เอาโปซ้ายโปขวา
ขวาขวา
โปขวาเนาะ
อ่ะครับ
ปิดเบิดทุกหูเลยเด้นี่
เออนั่นแหละ ขอชีล่ำใส่เอาต่อ
เออเอา
โอ้ย แค่มันขึ้นเลย
ข่อยไล่โน้ตบ่เป็นเอา
โอ้
ข่อยเป่าเป็นอยู่แต่ข่อยไล่โน้ตบ่เป็น
โอ้ย
โอ้ขอบคุณน้องโทนครับถือกล้องให้
<laughs> บัดยามหนึ่งแกง
นี่ล่ะเอาดีอย่างดีจังซี่ตัวคันเจ้าได้เราไปนอนโอ้บ่เหงาเด้
แม่น
แล้วก็ผีก็บ่ย้านพร้อมอีหลี
เป็นหยังคือบ่ย้าน
ฟังเพลงพร้อมยามลุกมาห้องน้ำ
เว้าอีหลี
อืม
ไปนอนกับโทนน่ะ ผู้ใดที่ว่าไปนอนโรงแรมแล้ว แบบผีอำหรือว่าอิหยังจั่งซี้ไปนอนกับโทนรับรองไม่มีอำ
บ่มีอำอีหลี
แม่นอีหลีเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์นอนหลับเลย
โอ้โห นี่ขนาดบ่แกงเนี่ยนี่ขนาดบ่แกงเนี่ย
บ่ เอาอีหลี บ่มีสิทธิ์นอนหลับอีหลีไม่มีสิทธิ์นอนหลับเลยเพราะว่าแล้วก็ไม่มีใครที่สามารถมาอำหรือว่ามาสิงเราได้เพราะว่าเราไม่มีโอกาสนอน อืม
เนี่ย
โอ้ยคือแกงข่อยคัก
แม่น
คันของไอ้โทนนี่ซ้ำนี่เจ้าเจอห้องข่อยนี่คักเด้อหยังนี่
แน่จ้ะ
สองบวกสองบวกเลยติ
โอ้ยบ่ซั่นสิได้นอนห้องนำกันติ
มี
ผู้หนึ่งต้องรับก่อนเด้
นั่น
คันบ่รับก่อนนี่เสียเปรียบเด้ครับ
เอา
สุดยอด แต่ขนาดเขาใส่หูฟังเขายังได้ยินเสียงเจ้าของอยู่
<laughs>
โมเมนดอกเมื่อคืนนี่เราค่าจะเล่นโทรศัพท์เราเลยรับหลัง
บ่ได้เล่นโทรศัพท์ได้ซ้อมเพลง
ซ้อมเพลงซ้อมเพลง
เออว่าแล้วก็ว่าซ้อมเพลงก่อน สำเนียงเสียงดังกังวาน
ผมต้องซ้อม
ร้องจบไหม
ฮะ
ซ้อมไปโลด ร้องจบไหม
อะไร
สำเนียงน่ะ
บ่แล้ว
แอนก็ บ่ได้สู้ก็บ่ได้เด้อ
คันบ่ชัวร์ก็
สำเนียงบ่ชัวร์จั่งใดเพลงวง
อ้าววงมันก็บ่ได้ให้ร้องเต็มแหม
บ่เต็มจั่งใดแบ่งท่อนกันร้องอย่างดี
ก็แบ่งท่อนแหม
สำเนียง
ก็ร้องได้ท่อนไผท่อนมันตั่ว
ท่อนทางหลังร้องได้ท่อนใดแหน่
อืม
หลุดจากของวัดไปนะ แต่ว่าอ้ายจำได้อยู่แต่ย้านมันบ่แม่น
อันนั้นล่ะก็พอจำได้แต่ย้านบ่แม่นคือกัน
ขึ้นต้นจั่งใดก็สำเนียงเสียงดังกังวานมรดกอีสานมาแล้ว สุดจากของวัดก็คือ อิหยังเกาะ สุดจากของวัด
วันนี้มาใหม่ร่วมกันโชว์ผลงานสร้างมรดกอีสานให้ตำนาน
ของวัดลงท้ายว่าจั่งใดเกาะ
เปิดเมืองไทยด้วยหัวใจเรื่องรองขอบพระคุณพี่น้องพบขอรับรองด้วยดวงใจ
ทั้งศาสตร์และศิลป์ด้วยลำ
ทั้งสารและศิลป์ด้วยบทเพลงและสังวาส
ขอน้อมอภิวาทยังยืนหยัดไม่สูญหาย
ไม่สูญหายหนึ่งในอีสาน ด้านผลงานไม่รองใครเริ่มแล้วพอสมัยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กว่าเดิมหมอลำเพลินอ้อน
อ่ะ หมอลำเพลินอ้อนกราบวิงวอนทั่วทั้งแผ่นดินแฟนจ๋าคงได้ยินทั่วทั้งธนินช่วยส่งเสริม
กับวิงวอนทั่วทั้งแผ่นดินแฟนจ๋าจงได้ยิน ทั่วทั้ง
มรดกอีสาน บ่แม่น
สืบสานมรดกปู่ย่าตายายให้คงเดิม
เออ
วอนแฟนๆช่วยส่งเสริมช่วยต่อเติมเป็นพลัง
สืบสานมรดก เป็นพลัง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แกงหมอลำเพลินเงินล้าน
เงินล้านหนึ่งเดียวในภาคอีสานแชมป์โลกพระราชทานการันตีมรดกอีสานฝากผลงานด้านหน้าเวที
รวมพลัง
รวมพลังทุกสถานที่จะกันให้ดีด้านผลงาน
หมอลำเพลินเงินล้านเออเอาคันมันแม่นแม่น
เงินล้าน แม่นอยู่
คันแม่นก็คือแม่น
มันจะมาขัดช่วงนี่แหละช่วงของปิยพรกับช่วงเก๋กับกานต์ชัยช่วงที่ต่อจากวัดน่ะสองท่อนน่ะ ช่วงของแม่ใหญ่ลำเพาร้องกับพ่ออาทิตย์น่ะจำได้อยู่ อิหยังเกาะปิยพรร้องว่าอิหยังเกาะ
อืม
ทั้งศาสตร์และศิลป์บ่
อืม
ลำเพลินสังวาสขอน้อมอภิวาทยังยืนหยัดไม่สูญหาย หนึ่งในอีสานด้านผลงานไม่รองใครเริ่มแล้วพอสมัยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กว่าเดิม หมอลำเพลินอ้อนกราบวิงวอนทั่วทั้งแผ่นดินแฟนจ๋าคงได้ยินทั่วทั้งธนินช่วยส่งเสริม มรดกอีสาน ของกานต์ชัยว่าจั่งใดเกาะ อืม
ยังอย่าฝ่าแป๊บนึง
สืบสานมรดก
สมองข่อยเตียนอยู่คราวเดียว
เออเอา
อืม
ตอนนี้นั่งรออุปกรณ์ของคุณพ่ออยู่ครับ ทั้งลืมทั้งสูนพี่น้อง ว่าแม่นเขาสิพาไปอั่นรายการแมวล่าตะลอนออนทัวร์ เราก็เลยบ่ได้เอาชุดขึ้นรถมา พอขึ้นรถมาแล้วอะมารายการซุปเปอร์หม่ำว่าซั่น บ่ได้เอาของมานำหมู่พี่น้อง ก็เลยนั่งรอซะก่อนนะครับ สิไปแล้วเด้บัดพี่น้อง เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะพ้อคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยครับห่างไกลจากภัยจากโรคโควิดทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง เดี๋ยวที่ขึ้นข้างบนแล้วครับนะครับบอส เพิ่นเอิ้นแล้วนะครับขึ้นข้างบนเตรียมตัวหรือว่า ไป standby อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวจั่งสิไปซ้อมมีหยังกันอยู่ข้างบน พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ